มาบอกเขาอีกโอ้ยอยากผูกคอตายเลยเนาะ บักอันนั้นมันเอาก่อนมันตักก่อนเดี๋ยวจะไหนวะบอได้
เป็นหยังโอ้ สอมเฮีย
อ้าว กระดาษโอ้แย่ กรอกสองเขาเอาสี่
ตรงเหนือก็มัน ขนมอันเดียวเขาเอาสาม เขาเอาขึ้น เอาหอยสองอันมาเฮ้ยเสียดเขา เอาหลายก็มัน เขาต้องเก่งก็มัน นี่ อาจารย์ กินเผ็ดก็ได้กินเค็มมาได้กูกินได้กินเผ็ดกินเค็มได้หำของใจบ่หำ หัวงอกก่อนไว้ กินไก่บ่ขาเดียวบ่เฮาสองเลย เนื้อกลัว เนื้อกลัว ฮะไก่กอกเฮาสองเลยหมอนี่ กินตอนเดียวเฮาสอง
รำคาญบักฮาเลยอ่อนอัวให้ หอย
หอย
กินซาก็กู
นี่ ซาก็กู
อ๋อเอ๊ะกิน มันเน่าเลย
กินหลายตอกว่า
เน่าอีหลีเว้ยเน่าทุกตัวเลย ผู้จัดการมานี่หน่อยนะ มีหยังครับมันเน่าเนี่ย เน่าบ่ครับ โอ้แม่นดีครับเน่าทุกตัวเลยครับ เล็กหน่อยว่าหนาวมาตั้งเลยครับฮะ
เน่า
โอ้ยยายเน่าเลย
ฮะ เน่า เน่า เน่าอ่ะ นี่กินไปหลายแล้วบัดนี้ เออ เออเด้อไอ้ โอ้ ฝันวะนี่ฮะกระโถนบ่มีหัก โอ้ยโอ้ยเลยห่อน ตายตายกูตาย เออ เออโอ้ยไปแข่งมันอย่างวะเกือบจะเมื่อตาย โอ้เออ เออ โอ้ โอ้ย สร้างความรำคาญแท้ฮะมันเป็นยังไงด้วยเนี่ย ว่าเบาๆนะ เออ มันหูว่าไผเป็นไผนี่นะฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยล็อกหักกุญแจหักว่าเดี๋ยวออกมาเอาเฮ้ยเอาส่งก็ไม่ได้ใช้กูตายแล้วบัดนี้ ให้ตายตายแล้วเฮ้ยให้มา ที่รัก เดี๋ยวเขาห้องมีความสุขกันเลยเนาะที่รักเนาะ ดีบ่ล่ะดีค่ะดี ดีเลยก็ว่ากูก็ดีกับมึงละปะ ถังดับเพลิงอาศัยเนี่ยเด้อ เย็นดากวาบวาบเลยกู อิดหน้าอิดหลัง ตับปิ้งรุ่นใหม่ย้ายออก มาอีกแล้วหามเข่าเด้อ คุณยายยังลงมาหอดใส่หรือบ่เฮ้อไม่ไง เจ้าน่ะโอ้ยหลีกทางคนนี้ขอยยังเย็นดากบาบาบอยู่โอ้ยเนาะ จีเมน จะไอ้ กัดกันให้ กัดกันไปทั่วกัดแบบนี้ที่กูสนใจดอกเนาะ ว่าจะขอมดำดินบ่ฝรั่งก็ดำได้ที่การดิน ยะเอ๋ เขารีบมามากอง โอ้ยเจ้าโอ้ย อืม
มีใครอยู่บ่ มีคนอยู่บ่
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนนะ ขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังดอกมาเที่ยวใดก็สิมาพักนี่ทุกมื้อทุกเทื่อนั่นล่ะนะ
ครับ
โอ้กุญแจห้องกูก่อนแล้ววะกุญแจสำรองที่ใส่
เอาละเอานี่ไปจัดการของให้คุณนายเรียบร้อยเด้อ
เอาเรื่องมันเลย
นี่มันหนักเว้ย ยังแบบว่า จ่าไล่วะ มันจังไดเสียงอย่าง มันผีหลอกบ่ ยาเนี่ยกูแลนเนี่ย
เอากระเป๋ามันคือง่างออกวะ เอา ขอโทษค่ะ ขอ426
อ๋อ426บ่ครับ
เออ
หนาคือพี่ปอบเลย
เสียงมันคือสุดไข่แท้ นี่ไปลักสุดไข่มาแม่นบ่เหรอไว้จังได บ่จังไดตุ่มหูนี่ก็แม่นเออโอ้ยเนาะเออ